กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับดิฉัน วราพรบริสุทธิ์โอภาส พนักงานบันทึกข้อมูล สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ ประจำวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสุวรรณสวัสดิ์มุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้ นายเชษฐพงษ์ด่านบุญเรือง นิติกรชำนาญการ และนางจามเครือบัวงาม เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อชี้แจงแนวการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ และร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยปฏิบัติ เพื่อให้ทราบถึงปัญหา อุปสรรค และสถานการณ์ด้านแรงงานในพื้นที่ ประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ Zoom วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวรรณสวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภาคเหนือ และเจ้าหน้าที่เป็นผู้เข้าร่วมอบรม โดยมีนายสมพงษ์ คล้อยแคล้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรม วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวรรณสวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีนางสาวรัตน์เกล้า ชวริต ผู้อำนวยการสำนักงานแรงงานสัมพันธ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภาคเหนือ และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุม โดยมีนางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ เป็นประธานในการประชุม วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที นายสุวรรณสวัสดิ์มุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้ นายเชษฐพงษ์ด่านบุญเรือง นิติกรชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ทำนบปลาบ้านศพป่อง หมู่ที่หก ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย